สวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็จะเอาไอ้กระบอกยกยิงกระบอกนี้ครับเอาไปให้ไอ้น้องเสื้อเหลืองนั้นครับ กระบอกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ครับผมก็จะเอาไปให้น้องมันใช้ครับเห็นน้องมัน ยิงแล้วปืนกระบอกนั้นไม่น่าจะยิงปลาโดนนะครับ ผมก็จะเอากระบอกนี้ไปให้น้องใช้เลยครับ โอเคครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเจอตัวน้องไหมครับผมก็จะไปจุด ตรงที่เจอน้องวันนั้นแหละครับ เพื่อน้องมันจะอยู่แถวๆนั้นครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันครับ เห็นวัดเข้าทำเทียมป่ะโทษ พระใหญ่พระแก่สลัก เข้าทำเทียม นู่นน่ะ ไม่รู้ว่าเจอน้องหรือเปล่า ตรงนี้แหละที่เจอไอ้น้องคนนั้น ไม่รู้ว่าไอ้น้องคนนั้นจะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าไม่เจอเดี๋ยวต้องถามพวก ชาวบ้านท่านี้ ไม่รู้ไอ้เด็กคนนั้นใช่ไอ้น้องเสื้อเหลืองนั้นเปล่านะ ครับเดินมานะครับ ผมว่ามันจะใช้นะ ว่าไงน้อง สวัสดีครับเอาไม่เอาปืนกระบอกนั้นมายิงอ่ะ
ปืนให้มีคนขโมย
มีคนขโมย อ่ะทำไมขโมยอ่ะ
น่าจะเด็กพวกทางบ้าน
วางเบ็ดไปโดนรถนะ นี่พี่ เอาปืน ยกยิงของพี่ที่ไม่ได้ใช้มาให้น้องนี่ แล้วจะโดนขโมยอีกมั้ยเนี่ย
เก็บไว้ดี
<laughs>
จะร้องไห้เลย
ฮะ
จะร้องไห้
พี่ไม่ได้ใช้กระบอกเนี้ย พี่เห็นน้องทำปืนกระบอกนั้นแล้วก็ไม่น่าจะยิงปลาโดนนะ
ต้องเข้าไปดูคลิปที่ นี่ละ
เป็นไง
ต้องแล้ว
ยืดยางไหวไหม
ของพี่
ยิงเป็นปะ เคยยิงใช่ไหม
ของพี่ที่อยู่ฝั่งขนมเขาไปทำ
แล้วก็ พี่ข้ออย่างหนึ่งก็อย่าไปหั่นปืนใส่คนนะ แล้วก็ตอนขึ้นยางก็เซฟไว้ด้วยนะ เพื่อมันลูกมันจะลั่นออกไป
ครับ
อย่าไป หั่นใส่คนใส่หมาใส่แมวอะไรก็แล้วแต่ พี่ข้อ นายลองถือดิ โอ้โหเท่เลยหนักไหม
ใคร จะขนาด
ยิงได้ใช่ไหมล่ะยืดถึงบักลองยืดยาง พี่ใส่ยางย่อนมานะ
โอ้
<laughs>
จะคอยพี่ที่อยู่ฝั่งถนนตัดยางหน่อย
เขามียางใช่ไหมเขามียางใช่ไหม อ่ะอย่าไปตัดใหม่แต่พี่ก็กล้าแล้วว่าน้องยังยืดไม่ถึง พี่แต่ยืดถึงว่ะ พี่ก็เลยตัดย่อนมาน้องยังยืดไม่ถึงเลย <laughs> ไปเอายางย่อนใส่หน่อยนะ
เออเขาเอาไม่
ดีใจไหม
จะร้อง
เก็บให้ดีนะอย่าให้หายแบบกระบอกนั้นนะ
ครับ
<laughs> นี่จะไปตีเบ็ดที่ไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับ
พี่หมานี่พี่ไม่รู้หรอกพี่ก็ซุ่มมาพี่ไม่รู้ว่าจะเจอน้องด้วยนะ บ้านน้องอยู่ตรงไหน
บ้านน้องอยู่ตรงที่มีรอยยางนั่น
อ๋อ นี่ถือว่าฟุกจัดเลยนะเจอน้องเนี่ย โคตรฟุก
ตอนนั้นก็วางเบ็ดไว้ก็โดนขโมย
นี่เก็บให้ดีเลยนะ
แล้วก็ซื้อมา1,000 กว่าบาท โดนขโมย
ให้น้องลองใส่ รูนี้อาจจะยืดถึงวะ เดี๋ยวนะ ลองยืด ยังไม่ถึง แรงไม่พอ
อย่างยังไงกันนะ
ฮะ
อย่างยังไงกัน
ต้องไป
ก็บอกกี่บาทเนี่ย
ตัดยางใหม่ กระบอกนี้พี่ทำเอง พี่ไม่ได้ใช้ไงก็เอามาให้น้อง
แล้วก็หนูที่หนูยิงจะเป็นแบบ ปืนแบบ ที่ มันไม่ใช่ยกยิงอะ
อืม
ปืนแบบหนา
อืม
ทีนี้ ผมอยากได้ปืนมานานแล้ว
อืม ต้มใจเลยเนี่ย แล้วน้องไม่มีแว่นปะเนี่ย อ่ะนี่พี่ให้แว่นอีกอันหนึ่งลองใส่ดิ
อ๋อครับ
เท่เลยเนี่ย โอ้เท่เลยยังรอ ลองมองนี่มองชัดไหม เฮ้ยมันมีปลานิลด้วยนะ ซัดเลย ขึ้นยางยิงเลยน้อง มาเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ ไปแล้วมั้ง
แต่ก่อนยิงเจ้าของพี่โชว์ ไม่ค่อยยิงก็อยากมีก็เข้ามั้ง
ยิงเป็นไหมน้อง ลองดิลองเทสดินะนอนอยู่นะนอนเปล่า
เราต้องรอมันก็ขึ้น
ลืมปลดเซฟนะหญิง ใส่แว่นแล้วมองเห็นปลาเลยใช่ไหมล่ะ
ถ้าเป็นเวลาถ้าเป็นเวลาจะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็น
ตาไปเวลาล้างมองเห็น ข้างในนี้ไม่ค่อยอยากกินอะไร มีหิน
อ๋อฝั่งนี้มีหินใช่ไหม
ไม่รู้กระสุนมันจะ เป็นสระอา
ครบชุด ได้แว่นได้ปืนตอนนี้5 กิกยิงปลาให้แม่ทอดได้ละ
คืนนั้นก็บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
อ๋อ แล้วที่ไปยิงกับพี่แถวบ้านไปยิงท่าไหนกัน
ก็ยิงป้าขนมอ่ะ มันจะมีปลานิลลอยเยอะ
อ๋อ
วันนั้นเข้าไปยิงปลานิลมาได้ ตัวโลหนึ่งอะ2 ตัว
นี่น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเตอร์ครับ
เตอร์น้องเตอร์นะ ตรงนี้หมู่บ้านนี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน เขาเรียกกันหมู่บ้าน
ไผ่ลูกนกใช่ไหม ปลานิลไปได้แล้วเมื่อกี้มีปลานิล
แต่ของที่พ่อซื้อมา2,200ของเขาร้านจะเป็นสแตนเลส
อ๋อ
ไอ้กระบอกหนึ่งยิงแรงแค่ไหน ไปล่นที่สูงด้วยกระบอกไอ้รางฟุตเลย
อืม
เลยยิงไม่ได้ต้องซื้อรางเปลี่ยน
รางพังเลย น้องต้องไปซื้อยางที่มัน รูใหญ่แล้วก็ยางที่มันอ่อนกว่านี้ ที่บ้านพี่ไม่มียางเล็กเลยพี่ก็เลยตัดยางนี้มาให้
อัน พี่ยิงแต่ปลาละครับ
ไม่ได้ตีเบ็ดเลย
อันบานพี่มีปืนกี่กระบอกครับ
บ้านพี่นั่นนะปลานิลนะ น้อง เห็นไหม ลองนี่ ครับ ถือว่า ลองม้วนมาดิ ใกล้เคียงเหมือนกันนะเคี้ยวหัวไปเลย ครั้งแรกครั้งแรก ติดแล้ว ค่อยๆดึง หลุดแล้ว
ก็พวกนู้นก็มีปืนกันหมดเลือดไม่คนเดียว
แล้ว เนี่ยได้ไปอวดเพื่อนแล้วเนี่ย แต่อย่าไปหั่นปืนใส่คนกันนะ พี่ขอร้อง
เวลาขึ้นต้นไม้ก็จะขึ้นเซฟไว้ก่อน
อันตรายอันตราย ใช่ใช่
แต่เวลา
เดี๋ยวมันอันตรายมันลั่นไป มีปลานิลตรงทุ่งให้นะ เปิดเทป ข้ามหัวน้อง
โหย เกือบ
ต้องยิงใต้ท้องมันต้องเล็งท้องมัน
ที่ต้อง ใช้แข้งเลย มันจะไม่แรง
ไอ้ช้อนเล็กขึ้นป่ะ ข้างไม้ เล็งใต้ท้องเลย ไปแล้ว ไม่ทัน
ไปก่อน เขาก็แรงเขาก็ไป เป็น
ปะเดี๋ยวพี่ไปห้ายิงปลาแล้ว ให้น้องไว้ ห้ายิงปลา นี่จะไปไหนต่อ
ก็ น่าจะเดินไปเรื่อยๆเลย
ไปตีเบ็ดหรือยิงปลา
ก็ ต้องลองดูไม้กัน ถ้าเกิดมีไม้ตกก็ตกไปก่อน
เหรอ
มีไม้ได้ยิงก็ยิงไป
เอายางลงดิ อย่าถ่ายรูปน้องรูป แล้วจะขึ้นได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นแล้ว ถ่ายรูปหน่อย ถือปืนเนี่ย อย่างเท่เลยใส่แว่นด้วย โอเค
อ๋อครับ
มาเดี๋ยวพี่ไปยิงปลาต่อแล้วน้อง ไว้เจอกันงวดหน้าเดี๋ยวเผื่อพี่พลาดมาทางนี้ ไป อย่าไปหั่นปืนใส่คนกันนะ ไปแล้วพี่ไปแล้วบ๊ายบาย ตายแล้วน้อง ไปเราไปห้ายิงปลาต่อ โอเคครับพี่ๆนะผมก็ได้เจอไอ้น้องเสื้อเหลืองคน นั้นแล้วครับ ผมก็ได้ส่งมอบปืนให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถามน้องไปแล้วว่าเคยใช้เปล่าครับน้องมันบอกว่ามันเคยใช้ครับ ผมก็ให้น้องไปแล้วครับ ทั้งปืนทั้งแว่นครับครบเครื่องเลยครับทีนี้ก็ไปหาเลาะยิงปลาได้ครับ โอเคครับพี่ๆนะเดี๋ยว EP นี้ก็คงจะ จบเพียงแค่นี้แหละครับ ไว้ ชม EP หน้าครับผมจะไปเลาะยิงปลาต่อจากคลิปนี้เลยครับ จากที่ให้ปืนน้องผมก็ออกหาเลาะยิงตามคลองครับเดี๋ยวเราไปดูกัน EP หน้าครับว่าจะได้ปลาเปล่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ